เตรียมรับมือสถานการณ์เอลนีโญปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไทยเจอวิกฤตร้อนขึ้นแล้งนาน ทุกคนคงจะเคยได้ยินเกี่ยวกับปรากฏการณ์เอลนีโญและลานีญา เมื่อปลายปีที่ผ่านมาเรียกได้ว่าเป็นสถานการณ์ที่ทุกคนต้องเฝ้าระวังค่ะ และรับมือสำหรับปรากฏการณ์เอลนีโญ ที่ในปลายปีได้ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยและหลายประเทศทั่วโลกทำให้ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และยิ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการคาดว่าปรากฏการณ์เอลนีโญจะก่อให้เกิดความแห้งแล้ง อาจกระทบต่อภาคส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเกษตร การอุปโภคบริโภค อุตสาหกรรม และการท่องเที่ยว เป็นภารกิจสำคัญที่ทั้งภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องหาทางออกในการลดความเสียหายที่เกิดขึ้นและส่งผลกระทบค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาเผย ผลการศึกษาสภาวะฝนและอุณหภูมิของประเทศไทยในปีเอลนีโญ พบว่าในปีเอลนีโญปริมาณฝนของประเทศไทยส่วนใหญ่ต่ำกว่าปกติ โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนและต้นฤดูฝน พบว่าเอลนีโญขนาดปานกลางถึงรุนแรง มีผลกระทบทำให้ปริมาณฝนต่ำกว่าปกติมากขึ้น เมื่อเกิดลานีญาเป็นปรากฏการณ์ที่ตรงข้ามกับเอลนีโญคือ อุณหภูมิผิวน้ำทะเลบริเวณเส้นศูนย์สูตรในมหาสมุทรแปซิฟิกกลางและตะวันออก มีค่าต่ำกว่าปกติประเทศไทย มีฝนชุกกว่าปกติ และอุณหภูมิในฤดูหนาวลดลง ทำลายสถิติหลายจังหวัดในเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม การศึกษาพบว่าในช่วงกลางและปลายฤดูฝนไม่สามารถหาข้อสรุปเกี่ยวกับสภาวะฝนในปีเอลนีโญและลานีญาได้อย่างชัดเจน จากผลการศึกษาพอสรุปได้ง่ายกว้างๆว่า หากเกิดเอลนีโญปริมาณฝนของประเทศไทยมีแนวโน้มจะต่ำกว่าปกติ โดยเฉพาะฤดูร้อนและต้นฤดูฝน ในขณะที่อุณหภูมิของอากาศสูงกว่าปกติ เฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่เอลนีโญและลานีญามีขนาดรุนแรง ผลกระทบดังกล่าวก็จะชัดเจนมากขึ้น ในทั้งนี้ดูแลสุขภาพและสวมใส่เสื้อผ้าสบายๆ และเหมาะสำหรับภูมิอากาศเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ค่ะ รายงานข่าวก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ดิฉันนางสาวสิริกร เอี่ยมพ่วง ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ